สวัสดีครับนี่คือรายการสาระตะลุงรายการที่จะนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับหนังตะลุงมอบให้แก่เด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องหนังตะลุงครับ การสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี แรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็อยู่ในช่วงปีใหม่นะครับทางจองประทุมศิลป์สตูดิโอโดยกระผมหนังชายป้อประทุมศิลป์ก็ขอสวัสดีปีใหม่แก่แฟน ผู้ชมรายการทุกๆคนทุกท่านครับ พรใดอันประจักษ์รักใดอันเหลือเลิศพรใดประเสริฐก็ไม่ตากับหนึ่งอย่าเจ็บโซ่อย่าจนนะครับนอนรับไปได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเนินหนาดแค้นได้เงินล้านนะครับ เอาเลยครับ สำหรับปีที่แล้วแต่บ้านมาครับ ผู้ที่เข้ามาชมรายการสาระตะลุงหลายๆคนหลายๆท่านคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยครับ ในของปีที่แล้วแต่สำหรับปีนี้ครับ เราจะให้เข้มข้นขึ้นเราจะให้สนุกขึ้นนะครับและเราจะง่าความรู้ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องหนังตะลุงที่ทุกท่านยังไม่รู้ที่ นำมา เพื่อเป็นความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจและก็ในหนังตะลุงทุกๆคนทุกท่านครับ เอาเลยครับสำหรับ อี พี แรกที่เปิด ปีศักราชใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาครับเอาแบบซอบๆกันก่อนเอาแบบซอบๆกันก่อนที่ผ่านมาก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้ชมได้เห็นใหม่ในหลายเรื่องแล้ววันนี้ครับ ก็ มีคนตามกันมาหลายคนว่าใส่นั่งจ่ายโป ไม่เปิดเปล่านั่งไงเลยมั้ง เอาเลยครับ วันนี้ สิ่งสำคัญที่นายนั่งทุกคนต้องมีครับ นายนั่งทุกคนต้องมี นั่งเอินมีไม่มีไม่รู้ครับแต่ว่าสายผมนี่คือ ก็เรียกว่าต้องต้องมีเกือบทุกคนนะครับหลายๆคนคงจะมีนั่นก็คือ กระเป๋าตำราหนังตะลุงอ่า เป๋าตำราหนังนะครับหรือว่าเป๋าหนังอ่าเป๋าหนังนะครับแล้วแต่ครับว่าเราจะใส่อะไรมั่งแต่ว่ามาเล่งครับว่าของหนังจ่ายโปประตุมศิลป์นะครับในป่าหนังจะมีอะไรกันบ้างครับรับชมกันเลยครับผมครับ อ่านะครับนี่ก็คือ เปานะครับที่ผมใช้ในการแสดงหนังตะลุงนะครับเวลาไปแสดงหนังไหวไส้ตำราไหวไส้อุปกรณ์ของต่างๆนะครับก็จะรวบรวมอยู่ในเปาหน่วยนี้นะครับก็เปาหน่วยนี้นี่พูดถึงว่าเป็นหน่วยที่ ที่ห้าที่หกก็ว่าได้แล้วครับเพราะว่าตั้งแต่เล่นหนังมาสิบกว่าปีนี่ก็ จะให้สำคัญกับให้จะให้ความสำคัญกับ ของเหล่านี้นะครับอ่ารองมาจากรูปหนังรองมาจากทุกๆอย่างครับก็คือให้ความสำคัญเท่ากันเม็ด ซึ่งเป้าตำรานี่ครับบางคนก็บอกว่า หนังนี่ครับ จำดีว่าจดแต่ถ้าจำไม่หมดก็จดดีว่านะครับกับผมก็อยู่ในลักษณะไส้นั้นกันครับก็คือในการเล่นหนังนี่ สิ่งที่คาดไม่ได้เลยก็คือ เป่าหนังแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับสิ่งที่ ลืมไม่ได้นั่นก็คือผ้าชุบนะครับหรือว่าผ้าขาวม้า ผ้าชุบหรือว่าผ้าขาวม้าครับถามว่ามีความสำคัญอย่างไรครับคนสมัยก่อนครับ คนสมัยก่อนนี่เขาจะใช้ผ้าชุบหรือว่าผ้าขาวม้าเนี่ยครับ เป็น เหมือนผ้าเช็ดตัวครับผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดมือแล้วก็ เป็นผ้าติดตัวไป แล้วตึงที่นี่อีกความสำคัญของ หนังตะลุงนะครับอีกความสำคัญอีกอย่างหนึ่งในผ้าชุบหรือว่าผ้าขาวม้านี่ก็คือว่าเวลาเบิกโรงหรือว่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ก็ต้อง เขาเรียกว่าต้อง เอาผ้านี่ผาดบานะครับผาดบาทรายผาดบาทรายเพราะว่า ตามคนโบราณนะครับคนโบราณได้สั่งมาคนแก่ๆบอกว่าเวลาไหว้พระหรือว่าเวลาทำอะไรที่เป็นสิริมงคลนี้ให้มีผ้าปาดไว้มั่ง ก็เรียกว่าเป็นการให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ก็สิ่งที่คาดไม่ได้เลยนะครับอีกสองอย่างนั้นก็คือ น้ำมันเหลืองนะครับน้ำมันเหลืองอังกี้ น้ำมันเหลืองอังกี้หรือว่าส้มทวินนะครับ น้ำมันเหลืองนี่ ถามว่าข้อดีก็มันเกิดอะไรครับข้อดีคือว่าได้เลี้ยงมุกนี่ครับ ได้เลี้ยงมุก เวลาเล่นนั่งหรือว่าเวลาอะไรครับก็เอามายีที่มูกมั่งเอามาหนวดตามวัวเวลามาแรงกัดต่อยเลยก็สามารถว่าใช้ได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งครับที่คาดไม่ได้เลยเวลาไปเล่นหนังนะครับนั่นก็คือยาลมนั่งพรม ยาลมนั่งพรมทราบว่าสำคัญบันปรือครับบางคนนะครับมียาเสียงแต่ไม่เหมือนกันยาเสียงในแต่นี้ครับบางคนอาจจะ ไล่ น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งน้ำน้ำข้ามเปียก แล้วก็เกลือหรือว่าน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งหรือว่าน้ำมะนาวกับเกลือหรือว่าอะไรต่างๆครับบางคนก็กินมานั่นแต่ผมนะครับ ถ้าสมมติว่า คืนไหน ไม่มียาลมนั่งพรมนี่ก็คืนนั้นนี่ ถ้าหมอเล่นได้มาก็เล่นได้ครับแต่ว่าในการ ขับการอะไรนี่อาจจะไม่เต็มที่เสียงบางที่นะครับเราจ่ายเสียงทั้งคืน ในช่วงหัวค่ำนี่บางที่อาจจะมีสลิดมั่งอาจจะมี นนนี่นั่นมั่งเราก็กินยาลมกับโล่งคออันนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ว่ากินในนู่นดีกินนี่นี่ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ไส้แล้วแต่คนเลยแต่ว่าสำหรับผมนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาลมนางพรม ต่อไปครับเรามาเปิดเป้าดูกันเลยครับว่า มีอะไรมั่งเริ่มจากเป้าหน้าเลยครับเป้าหน้าเป้าแรก อ่า ซึ่งเด ติด เดก็เรียกว่า ติดเตอ้วจอนะครับติดเตข้างบนก็คือรูปของบุรพาอาจารย์รูปของก็เรียกว่ากำลังใจนะครับกำลังใจ ก็จะมีรูปของ อาจารย์สีแก้วนะครับ ก็จะมีรูปของอาจารย์สีแก้ววัดไซใหญ่นะครับโปตานไกลวัดส่วนขันนะครับแล้วก็ พระครูปริยัติธรรมวิธานนะครับตานเป็นลุงของกระผมนะครับเป็นอุปชา ผู้ที่บวชให้ผมนะครับ สามรูปแล้วก็เตลงลงมานะครับนั่นก็คือโพเลเมนะครับโพเลเมของไหนนั่ง แล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นอาจารย์นั่งนั่นก็คือนั่งปรมัสวินนั่งเตียวโซนคดินแล้วก็นั่งหลกมี่หวงชูนะครับอาจจะให้เขาอยู่แต่ข้างบนตุกคืน จะติดไว้เวลาเหนื่อยเหนื่อยก็เฮือดขึ้นไปเลยก็ มีกำลังใจนะครับนี่ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจของนายนั่งครับตามว่าศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นต่ำโค้งต่ำไม่ไม่จ่ายครับ มันอยู่แต่กำลังใจบางคนตามว่าไม่ติดได้ไหมก็อันนี้ครับไม่ปลือครับเพราะว่าคนหน้าแต่ว่าผมจะมาติดรูปนี่ครับก็ ไม่มีนะครับเพราะว่า มันมัน มันบันเรือพอนั่งเลือกตอนเล่นนี่โอ้แคว้นหลานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแคว้นนูแคว้นนี่แคว้นนั่นต่ำนูต่ำนี่ต่ำนั้นโอ้ปลุกนูปลุกนี่ตรงนั้นเหมือนกับต้านเจ้าวันนี้แต่ว่าพอนั่งเลือกสิ่งที่กีกลานที่สุดนั่นก็คือการเก็บ ก็เลยว่าเออ เอาตามนี้พ่อกำลังใจปลาตุกอย่างกาได้แต่ติบาน ต่อไปนะครับสิ่งที่ว่าต้องมีติดป้าไว้เลยนั่นก็คือมีตัดเนยนะครับมีตัดเนย มีตัดเนยนะครับมีเตจ่ายตัดเนยเตจ่ายอยู่ตลอดนะครับนั่นก็คือเล่มนี้นะครับเล่มนี้เป็นมีดทรงเดือยไก่นะครับรู้สึกว่าทรงเดือยไก่หรือว่าถ้าไม่ใช่ทรงเดือยไก่หรือว่าทรงไหนนะครับก็ช่วยตอบมาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่าทรงนี้นะครับอ่าเป็นมีดก้องปอเท้าอ่าเป็นมีดก้องปอเท้าไหนนั่ง ซึ่งแต่แรกกัน อ่าปอเท้าของผมนี่ เป็นหม้อวายเจ้าตีแล้วก็ เวลาไปไหนมาไหนนี่ตานยาป้ามีดนี่นี่ติดตัวไปตลอด ตึงในนี้พอตานเสียชีวิตนั้น ก็ตานก็ ตั้งไว้บนอิงก็ผมไปไปโค้มาไปโค้มาไปจุดตูบจุดเตียนตั้งมากตั้งพลูบอกว่าพอเต้า ผมเอาไว้จ่ายนะเพื่อให้ได้ประโยชน์ แล้วก็ แต่เล็กนี่กับดามนี่จะเป็นข้าวควายปลอกนี่จะเป็นข้าวควายแต่ว่าพอหลังจากแต่ว่าพอเต้าป่าอยู่นั่นแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเสื่อมสภาพนะครับก็ทำให้ข้าวควายอันหัก แล้วก็ผมก็จำเป็นต้องทำปลอกไหมทำดามไหมนะครับ ก็เรียกว่า เล่ได้ครับอาจจะไม่รู้ล่านะครับอาจจะไม่คุดไม่เลยนะครับแต่ว่าใช้ในการทำพิธีตัดเนยนะครับเบิกโรคนะครับ แล้วก็มีซ้ำรองนะครับ มีซ้ำรองเล่มนี้นะครับใส่ไว้นะครับขู่ตัวขู่ขู่กายนะครับ ซึ่งมีดเล่มนี้นะครับได้มาจาก อา อาจารย์บาวคุณโอนนะครับคุณโอนอย่าโอนหรือว่าพี่บอยนะครับ อาจารย์บอยสิทธิชัยที่สำนักกรมเมืองนะได้มาตอนนั้นก็อีกกรอบมือตึงข่าวไปหาพี่บอยก็ เพราะว่าพี่บอยผมอีกกรอบมือ ช่วยเบิกเนตรหรือซี่เบิกนูเบิกนี้ทำทำพิธีนู่นนี่นั่นในที่กับพี่บอยก็บอกว่าไม่มีอะไรให้นะในวันกรอบมือก็แกบอกว่าให้มีด ไว้สักเล่มให้เลือกแต่ผมไม่รู้ไปตกจะโลกออกเรือกับแกออกมีดมาให้สามเล่มสีดำสีขาวเลยกะสีเนี่ยครับ ไปถึงผมหยิบเอาเล่มนี้นี่ หยิบเอาเล่มนี้ปุ๊บพี่บอยบอกว่าโอ้ตาตึงนะเรานะ เล่มนี้ป้านมา ป้านมาไล่สมอระปุ่มเลยนะแกว่า อ่า ผมก็ ถือว่าเป็นบุญมาครับที่ได้เล่มนี้มา ต่อไปนะครับ สิ่งที่ผม ทำติดตัวไว้เลยนะครับทำติดเป้าไว้ก็คือ ข้องไหวครูนะครับ ปลิ้นใส่ดาดไว้เลยข้องไหวครูข้องโบเนียครับตามว่า ความสำคัญเกิดได้กับเวลาเจ้าภาพมาตึงตามเราว่าน้อง ข้องผ่านครูนี้มีอะไรบ้าง บางที่ถ้าเราบอกให้เขาให้เขาจำไปนี่ บางที่อาจจะได้มาไม่ครบ หรือว่า อาจจะตกหล่นอะไรไปบ้างนะครับถ้าเขียนกับบางที่กันในช่วงจังว่าเวลานั้นไม้ดาดไม้ปากกา ก็ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยว่าพิมพ์ดีว่าว่าของไหว้ครูของเรานี้มีอะไรบ้างนะครับก็พิมพ์ใส่ใส่ดาดไปพิมพ์ใส่ดาดไปแล้วก็มอบไปทางเจ้าภาพก็ถ้าเป็นกันเลยก็บอยก็เพิ่มเลยบอยก็ทำเลยก็เราก็บอกก็ไป ต่อไปจะเป็น อ่าเปาเบียร์นะครับไหวไส้หลกตางไหวไส้เลี้ยน ซึ่ง เลี้ยนโบนี้นะครับ จะเป็นเลี้ยนที่เวลาเบิกโรงเสร็จอ่าเศษก้องเบียร์เบิกโรงเพราะว่า มาตรฐานของเบียร์เบิกโรงตอนนี้จะอยู่ที่สามร้อยเก้าบาทหรือสามร้อยสิบสองบาทก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่หนังนะครับบางไส้ก็บอกว่า เบียร์เบิกโรงนี่ก็จะให้ลูกครูให้คนกึ่งจอแตกเป้งกัน แต่ว่าสำหรับไหนหนังนี่ ก็ ถ้าสมัยแต่ก่อนนี่เบียร์เบิกโรงนี่ก็เขา เอาแค่สิบสองบาทนะครับเอาแค่สิบสองบาทไหนนั่ง ก็เก็บไว้เก็บไว้เพื่อเพื่ออะไรครับไหนนั่งเก็บไว้เพื่อจะได้เอาเบียร์นี้ครับไปทำบุญในช่วงที่สิ้นปีหรือว่าไปทำทานทำให้มันเกิดประโยชน์ทำให้เป็นบุญเป็นทานนะครับก็แล้วแต่ว่านั่งขนาดไหนจะใช้รูปแบบไหนครับผมก็ใส่เปล่าเก็บไว้ปันนี้นะครับอ่านี่ก็เปล่าเล็กนะครับเปล่าเล็กป้านปล่อย นะครับก็เรียนไว้แม่นกับในนั่งจำเป็นนะครับของเรานี่เราต้องเรียนไว้บ้าง เราไปเรียนวิชานั่งอย่างเดียวนี่ไม่ได้ต้องเรียนของเรานี่ไว้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าไปเรื่องเราเพิ่งตำรานี้บางคนนี้ผมเคยไปถามนะ ว่าเราใช้ไม่เรียนจำก็บอกว่าเขาจำนั่นแหละแต่ว่าเด็กก็เพิ่งตำราเพราะอะไรคือมันอุ่นใจนั่นก็คือเรื่องน้ำใจเมซึ่งน้ำใจเมที่ผมได้มานี่เป็นต้นฉบับของนั่งกันทองโลนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ อาจารย์โปรบอกเลยว่าทานได้เอามาจากโปกันหรือเอามาจากปูกัน